สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูเลอีกแล้วนะคะ ในชั่วโมงประวัติศาสตร์น่ารู้นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของเหตุการณ์สำคัญในครอบครัว ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนั้นครูเรมีกรณีตัวอย่างมาอ่านให้เด็กๆฟังนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วตามครูเรไปเลยค่ะ กรณีตัวอย่างเรื่องเหตุการณ์สำคัญในครอบครัว แม่เล่าให้ฉันฟังว่าตากับยายมีสวนผลไม้ แต่อยู่มาวันหนึ่ง น้ำในแม่น้ำสูงขึ้น จึงไหลท่วมและขังอยู่ในสวนผลไม้เป็นเวลานานทำให้ต้นไม้ตาย ตากับยายจึงแก้ปัญหาโดยการรับซื้อผลไม้จากชาวสวนที่รอดจากน้ำท่วมได้มาขายที่ตลาด แม่จึงกลายเป็นแม่ค้าช่วยตากับยายขายผลไม้ ประกอบกับความอดทนและความซื่อสัตย์ อีกทั้งแม่ยังเป็นคนประหยัด ทำให้แม่มีเงินพอที่จะซื้อที่ดินปลูกบ้าน แม้ว่าบ้านอยู่ในซอย แต่ก็อยู่ใกล้ตลาด ที่ตลาดมีคนมากมาย ทำให้แม่ขายผลไม้ได้ดี นอกจากนี้ในตลาดยังมีแม่ค้าและพ่อค้า ขายอาหารและขนมมากมาย แม่เล่าว่าเหตุการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นในคราวนั้น มีผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในครอบครัวของเรา คือการเปลี่ยนอาชีพจากชาวสวนมาเป็นคนขายผลไม้ ฉันคิดว่าการที่แม่เป็นคนขยันทำให้มีเงินใช้ ส่งฉันให้เรียนหนังสือ ทั้งยังส่งผลให้ฉันต้องมาอยู่ในเมือง จากกรณีตัวอย่างที่ครูเลเล่าให้เด็กๆฟังนั้น เด็กๆสามารถตอบครูเลได้ไหมคะ ว่าครอบครัวนี้ทำอาชีพอะไร และอยู่ที่ไหน เป็นชาวสวนนั่นเอง อยู่ที่สวนผลไม้ใช่ไหมคะ ต่อมาเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงก็คือมีน้ำท่วม เขาก็เปลี่ยนอาชีพจากชาวสวนมาเป็นแม่ค้าขายผลไม้นั่นเองค่ะ แล้วเด็กๆล่ะคะ มีเหตุการณ์สำคัญในครอบครัวเหตุการณ์ใด ที่เด็กๆจำได้อย่างแม่นยำและรู้สึกประทับใจบ้าง อย่าลืมมาเล่าให้ครูเลฟังด้วยนะคะ วันนี้นอกจากเหตุการณ์สำคัญในครอบครัวของเด็กๆแล้ว เมื่อวันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมา ยังเป็นวันสำคัญของบุคคลหนึ่ง นั่นก็คือ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นั่นเองค่ะ เป็นวันเกิดของท่าน หรือที่เรารู้จักกันก็คือวันพ่อแห่งชาติ อีกทั้งยังเป็นวันชาติไทย และวันดินโลกด้วยนะคะ เด็กๆรู้จักในหลวงรัชกาลที่ 9 ไหมคะ พระองค์คือบิดาหรือพ่อของในหลวงรัชกาลที่ 10 นั่นเองค่ะ ซึ่งพระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโครงการฝนหลวง โครงการกังหันน้ำชัยพัฒนา โครงการแก้มลิง หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และหลักปรัชญาเกษตรทฤษฎีใหม่ อีกทั้งยังมีโครงการในพระราชดำริมากกว่า 4,000 โครงการ เด็กๆสามารถศึกษาเพิ่มเติมในคลิปวิดีโอเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่ 9 ใน YouTube ได้เลยนะคะ เอาละค่ะ ครูเลเชื่อว่าเด็กๆแต่ละคนนั้นคงมีเหตุการณ์สำคัญในครอบครัว ที่เด็กๆรู้สึกประทับใจและจำได้อย่างแม่นยำกันใช่ไหมคะ เมื่อเราเจอกันเด็กๆอย่าลืมมาเล่าเหตุการณ์ที่เด็กๆประทับใจในครอบครัวให้ครูเลฟังนะคะ สำหรับวันนี้ครูเลก็ขอให้เด็กๆสนุกกับการเรียนออนไลน์ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ